สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งตรงกับวันพุธ ขึ้นสี่ค่ำเดือนแปดปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ดาราในแบบพิธีกรนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเป็นชาวไทยเชื้อสายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจอส เวอา แสงเงินนะครับตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นนั้นเรามาดูประวัติความเป็นมาของคุณ จอส เวอากัน สักนิดหนึ่งนะครับคุณจอส เวอา แสงเงินนั้น เป็นดารานักแสดงในแบบพิธีกรชาวไทยนะครับเกิดที่อำเภอทุ่งสงนะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับเป็นหนุ่มใต้นะครับ เกิดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันนะฮะ เป็นที่รู้จัก จากการทำรายการ YouTube ดูมันดีนะฮะภาษาวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ เเป็น ชายหนุ่มที่ติดหนึ่งในห้าสิบของหนุ่มโสดในฝันนะครับ Cleo Bachelor สองพันสิบเจ็ด นะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับที่คณะนิเทศศาสตร์ ภาคอินเตอร์ด้วยนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุณจอร์จนั้นสร้างความประทับใจจากการเล่น บทคู่กับคุณนุชนุ่นวรนุชนะครับ จนผู้คนชื่นชมในผลงานนะครับ คุณจอร์จ เวอานะครับเป็นหนุ่มหล่อมาดเข้มนะครับ แล้วก็ละไม้ลูกครึ่งนะครับด้วยส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ เรามาดูดวงชะตาของสุภาพบุรุษหนุ่มโสดในฝันนะครับ Cleo Bachelor ผู้มีดีกรีนะครับ จบหลักสูตรระดับอินเตอร์จากรั้วจามจุรีนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุณจอนั้นเกิดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์แรมห้าค่ำเดือนสี่ ปีกุลนะครับปัจจุบันก็อายุ ถึงวันนี้นะฮะยี่สิบสี่ ปี สาม เดือนกับ สิบหก วันนะครับคืออายุย่าง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ลักษณะวันที่เกิดนะครับเป็นคนเกิดวันศุกร์นั้นหมายความว่าเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับเป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับลักษณะดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็ เลือกใช้ของดีอาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินและศิลปะนะครับอาจจะใช้เงินเก่งนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็เดือนที่เกิดนั้น เ, เกิดเดือนสี่นะฮะหมายความว่า เป็นคนที่พูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนนะครับเรียนรู้เร็วนะครับเอาตัวรอดได้มีอุบายดีปรับตัวเก่ง เป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองนะครับมีความสามารถพิเศษในการคบคนนะครับ มีสัญชาตญาณการเปลี่ยนแปลงแบบไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ จุดเด่นคือ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการพูดนะฮะ ชีวิตนั้นเกิดมาไม่ลำบากนะครับด้วยอัตตานั้นไปกระทบสุภะมีสิบแปดมหาจักรพรรดินะครับ และไปกระทบนาวังเนี่ยอันนี้หมายความว่าอาจจะมีการเคลื่อนที่ในชีวิตในวัยเด็กนะครับแล้วก็ตนุนั้นไปกระทบทาสีอันนี้หมายความว่าตัวเองนั้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยนะครับเพราะว่าทาสีนั้นแปลว่าความเหนื่อยยากจากความสามารถของตัวเองนะครับแล้วก็ ไปกระทบ มหาอุปถัมภ์นะครับมีโทษนะฮะไปกระทบสิทธิโชคนะครับหมายความว่าจะมีคนช่วยมีคนอุปถัมภ์ที่ดีนะครับดวงชะตานี้นะครับจะมีความโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการงานนะครับด้วยเหตุสองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งนั้นสุภะมีสิบแปดมหาจักรพรรดิสุภะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมหาจักรพรรดินั่นแปลว่าสิ่งสูงสุดนะครับความมั่นคงด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ ครบเลยนะฮะแล้วก็กัมมะนั้นมีสิบสี่จักรพรรดินะครับก็คือ เรื่องงานนั้นมีความมั่นคง มีคนคอยช่วยเหลือมีความสำเร็จอยู่ในนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นในเรื่องของงานและที่สำคัญเนี่ย ดาวศุกร์ของคุณจอร์จนั้นมีสิบแปดมหาจักรพรรดิอยู่ที่ฐานเนี่ยก็หมายความว่าดาวศุกร์คือความเป็นศิลปินนะฮะและเป็นสีในทางทักษะเนี่ยอันนี้ถือว่าจะเป็นจุดเด่นที่มากๆเลยในเรื่องของงานเกี่ยวกับความเป็นศิลปะและความเป็นศิลปินนะครับดวงชะตานี้นะครับในอนาคตจะเป็นมากกว่าศิลปินแน่นอนนะครับด้วยเหตุของ ที่กล่าวมาด้วยฐานของกำลังเทวดาและภพที่ที่ได้กล่าวมานะครับ ในดวงชะตานี้นะครับ จะต้องอ มีการศึกษาที่สูงกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วจะทำให้รุ่งเรืองไปไกลมาก มากกว่านี้เยอะเลยนะครับ มาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่ครองกันบ้างนะครับ ดวงชะตานี้นะครับถือว่ามีส่วนดีและส่วนเสียปนๆกันนะฮะ จุดที่หนึ่งในส่วนดีก็คือว่าดาวศุกร์ในเรื่องของความรักนั้นไปกระทบสุภะซึ่งแปลว่าความดีงามนะครับสิบแปดมหาจักรพรรดินั้นถือว่าถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสีในทางทักษะด้วยก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้ไม่ยากนะครับมาดูในจุดที่เป็นพันธุความอบอุ่นหรือความมั่นคงในครอบครัวจุดหนึ่งก็คือไปกระทบหินะอันนี้เป็นว่าอาจจะมีความบกพร่องในนั้นด้วยนะครับแล้วก็พันธุนั้นไปกระทบสิบสี่จักรพรรดิอันนี้เป็นเป็นถือว่าข้อดีนะครับมีความมั่นคงและ จุดหนึ่งที่มีบกพร่องก็คือว่าไปกระทบมหาโจรนะครับอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ในในในเรื่องของครอบครัวนั้นด้วยนะครับ จุดที่เป็นลาภะนะครับจุดมั่นคงคู่อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้เป็นดาวอาทิตย์อันนี้ถือว่าเสียเพราะว่าถ้าจุดนี้เมื่อไหร่ที่เป็นดาวอาทิตย์หรือดาวศุกร์เนี่ย มักจะมีคู่มากกว่าหนึ่งคนนะครับและจุดที่สำคัญเนี่ยปัตตนินั้น ไปกระทบมาตาหมายความว่าลักษณะดวงชะตาจะต้องได้คู่ที่มีอายุมากกว่าสักนิดหนึ่งจะดีนะครับและปัตตนินั้นไปกระทบทาสามีพระเกศนะครับ หมายความว่าอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะครับถ้าได้เป็นชาวต่างชาติจะดีมากนะครับ ด้วยเหตุของ ปัตตนินั้นเป็นสีในทางทักษาและปัตตนินั้นก็ไปกระทบมหาอุปถัมภ์ด้วยนะครับคู่คุณจอร์จนั้นถ้าหากได้คู่ อย่างที่บอกไปนะครับมีอายุกว่าสักนิดนึงแล้วก็เป็นชาวต่างชาติเนี่ยอันนี้ว่าถือจะสมสมบูรณ์แบบมากนะครับแล้วโดยเฉพาะจุดเด่นเรื่องการงาน ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับในดวงชะตานี้นะครับถ้ามีแฟนนะครับหรือมีคนรู้ใจนะครับระหว่างอายุปัจจุบันนี่แหละครับก็คือยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าเนี่ยให้ระวังนะครับก็จะมีปัญหานะครับถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะครับแต่ว่าในบุคลิกและนิสัยและดวงชะตาแบบนี้นะครับจะหาคู่ได้ไม่ยากนะครับ และคน รู้ใจและเป็นคู่แท้ เป็นคู่ที่แท้จริงนะครับต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งอีกหลายปีนะครับกว่าจะเจอนะครับ เรื่องราวความรัก คร่าวๆนะครับของคุณจอส เวอาร์นะครับ ก็ดังที่กล่าวมานะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกนะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการเรียนการลงทุนนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับแล้วก็เก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน ขออภัยฮะติดต่อกันใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram นั้นในชื่อของนาลันทาเก้าเก้านะครับข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่สี่อย่างนะครับหนึ่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นนะครับถ้าผู้ที่ไม่มีลายเซ็นก็เขียนชื่อนามสกุลมานะครับและสี่ก็คือรูปใบหน้านะครับ ทั้งสี่อย่างนี้ถ้าไม่สะดวกอะไรก็ไม่ต้องส่งยกเว้นวันเดือนปีเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ